นี่มันสติกเกอร์
เอา
โอ้สติกเกอร์
เธอใครเอานี่มาติด ลูกฉันนี่
สติกเกอร์ครับสติกเกอร์โอ้สติกเกอร์ไม่เห็นป่ะนี่
มาแล้ว เฮ้ย ทำไมทำไมปอมแปมสวยวะ
ไม่ใช่หนู
เนี่ยทำไมจะไม่ให้เธอใช่หรือเปล่า
อืม
อะไรเนี่ย เขามาแล้วก็จะถอยรถมาแล้ว
เออเหยียบมันเลย
โอ้ใครวะเนี่ย
คัน
ใครนี่ลูก
เขาติดกี่คันพี่
ป้าดมันผู้ใดนี่ คณะเอื้อนมั้งนี่
ป้อมแปมตัวไหน
คณะเอื้อนนี่
ลูกสาวฉันสวย
<laughs> ป้าดปอมแปมก็ยังได้ได้เด่นก็มูดเลยวะ ยอดครับผมของ บี โอ
สองล้านสอง
บี โอ ครับ บี โอ นี่ของสาวน้อยแล้ว เพชรบ้านแพงครับ สวยครับสวยสวยสวยสติกเกอร์ใหม่นะครับผม ติดรถไปติดรถคัน คันแรกหรือเปล่าครับโอ้นี่ยังไม่มีนะครับผม อันนี้ยังไม่มีครับ อันนี้ยังไม่มีอันนี้จะเป็นคันรู้สึกจะเป็นคันแรกนะนี่ สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นของเดิมครับ อันนี้ ยังเป็นของเดิมอยู่ครับ อันนี้ของใหม่ครับของใหม่ของใหม่พี่น้องของใหม่ด้วยนี่ ของใหม่ครับผม สวยงามมาก นี้ยังไม่ติดนะครับนี่ลำเพลินโชว์ โอ้โห เอาน้ำให้กิน อันนี้ของเก่านะครับผม นี่ยังเป็นของเก่าอยู่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เรานอนเราเห็นหมูตาอันอันแม่หัวเรานอนก็เห็นเสียงหมูไทยแล้วลุกตรงลุก
ให้ลุกเลย เสียงหยังมากไว้โว้ยโว้ยโว้ยหนูเว้ย โอ้ยฮ้อนแดดกัน
แม่นอน
เหงื่อแตกยางตายออก มันซาร่าว่ามันสิเย็น <laughs> เย็นอยู่แป๊บนึง
มันเอาไหมมันไม่ได้
มันเย็นอยู่แป๊บนึง
รถมันน้ำไฟเดือนละสี่พันเนี่ย
เย็นว่าฝนตกนั่นล่ะ
ชิว
โอ้ไปเฮ็ดมาแล้วบ่น่ะ
มาอีกสองอีกขั้นหนึ่งใส่เสียไปเปลี่ยน
โอ้ของใต้ได้สองขั้นเดียวนี่บ่
ๆอันนี้รถคันใดไปครับ
พูดอ้วนน่ะ
หน่วยบ่
น้อย
เมื่อนาผู้ใดเอามาจอดแล้วก็ลงทะเบียนด้วยคนสุดท้ายรับผิดชอบ
โอ้อีสุ่ม
ๆบ่ได้รู้สึกเจ็บ
อีสุ่มสามเด้อ
แทบช็อกครับทุกคน
แทบช็อก กาแฟขวม
สะเดิด
แทบช็อกโอ้เสดิร์ดที่ลีว่ะเสดิร์ดเสดิร์ดเลย
กาแฟเสด็จ
กาแฟเสดิร์ดครับพี่น้องเอ้ยเสดิร์ดทั้งโต๊ะ
โอ้ ฟ้าแทบช็อกครับ
ตัดผมในเวน
กาแฟเสด็จค่ะ
ตั้งแต่พูดว่าท่านเดี๋ยวไปตัดมันบอก
เออเขาถ่วงมันตั้งแต่มือนั้นมันบ่ไปอยู่
คนเราต้อง
มือตั้งแต่
โอ้ย
คุณปอมแปมครับ
กาแฟผู้ใดเราจะกินบ่นี่
ฉันถ่วงมันตั้งแต่งานศพผู้เอก
แม่
บ่มีเงินตัดดิ โอ้ยตีจังหวะได้ลูก
บ่มีเงินไปยังไงไปตะวันพุธไหม
เขาก็ตัดแล้วมันพูดน่ะพูดห้ามตัดพูดหัดห้ามโกน
ไปหาแม่บอกว่าพูด
ไม่ใช่ไปล่างของ
ตัวสังเกตบ้างแต่มันถึงมันมันพุธเลยมื้อนี้
มือ
เขาเปิดอยู่
ไม่ได้ลูก
วันนี้วันพฤหัส
ถ่ายไหม นะน้องแป๊บ
เออ
ฟ้าปอมแปมไปยืนคู่กับอุ้ยวิวโคตรสวยเลยไปยืนคู่กับรถเมื่อกี้
เนอะ สวยนะ
ปอมแปมมายืนนี่หน่อย
เดี๋ยวปอแปมมันล่างซาซี่แป๊บนึง
เออบางพอเจ้าหนิ
สมมติคนมาเขาต้องมองหน้า
จะเลือกตูน
ก่อน เราต้องขายตั้งแต่หน้าตาเราอย่าไปขายพันเหลืองๆมันปลอมแปมนะไม่เอา
ปอแปมไม่เอกลักษณ์นะ
ไปไปไปตัดลูกมันยังว่างอยู่
ซ้ำบ่แม่นว่า ไปแต่วันพุธ ไปวันพุธเขาบ่ตัดจ้อย
สนามพร้อมแล้ว
ไปทำกาแฟย้อยนี่
เดียวตัว
อยู่ผู้เดียวตัว เออ
เป็นอย่างที่โบเคียมเหรอลูก
แฮงตั้งจังไห้แฮงตั้งไห้แต่พอด่าเด้อ
เป็นบาปหนูติ
มันเอางวง มันเอางวงฟาดทีเดียว กาแฟล้มหมดเลย
ทำไมหนูไม่เคียมล่ะ
หนูก็พยายามแล้ว
อุ้ยผู้ใดเข้านางเขาคือบ่ไปต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีนะเป็นกาแฟอ่ะ
เออ เออ
ปอมแปมบ่แม่นคนบ่อยบ่บ่ธรรมดาอีหลีว่ะ
อีพอแล้วไปสุดมาแล้วแล้วเคยกลับบอก
ผมเป็นเสียไปถึงยังอยู่บ้านซักบ่น่ะ
เอาสักเบิ่ง
ยางนี่ยังก็ยังอยู่ล่ะ
ไปไปยืน
มื้อเช้านี่เลย
นี่ก็เปิดก็ให้ได้ดิ
ไอ้
ยืนเฉยยืนเฉย ขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปสวยมากเลย
เออ
รถซอค่ะ ไม่ใช่รถหนู
เป็นคลิปได้โอ้ยเป็นหน้าปกสวยเลยเนี่ยหนึ่งป้าครับนางออกรถใหม่อีกแล้วจ้าทุกคนจ๋าดีใจด้วยนะเธออ้าวอ๋อจริงๆแล้วคือ
คันนี้คันนี้ค่ะ
จะรู้ว่าคันนี้
รถคันนี้ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ล่ะ
ฮะ เอาก็เรียกมาดู ออกรถใหม่
คันนี้ดาวเท่าไหร่จ๊ะผ่อนหรือว่าเงินสด
ลักเข้ามาขโมย ขโมยจุ๊บเอากุญแจ
อีกสามสิบนาที
ฉายาเนาะเป็นสันดาน
แสดง
ฉายาสาดาน
เอาเขาเห็นคอนเทนต์ซื้อเนาะแบบเนาะ
แมนค่ะ
บ่ายสองแล้วไป
มันอาจจะเรื่องจริงเป็น
อันนี้ยัง
สั่งกาแฟ
อ่ะบทบัตรโต๊ะ
โอ้
อันนี้บัตรหน้างาน
เจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องโอ้ย
บัตรหน้างาน
เรือเรืออร่อยดีเพราะไม่เห็นเห็นแล้วใบดู
บัตรหน้างานก็มีชิงโชคด้วยนะ
ชิงโชคหมดทุกบัตรเลยนะคะ
อืม
มัน
เออเราเอาเพลงนี้มาละมันละมันละ
เพ่งมันละมันมากแล้ววันนี้
มันละมันมันละ
หลังจากคุ้มเสื่องมากแล้วพี่น้องเอ้ย
จะเอียงผู้ต่อไปวันนี้
บัดนี้ก็มันละมันละมันละมัน
คุ้มเสื่องเราเสื่องเราเป็นจังไดบัดเสื่องเรา
ตาฝาแฝดตาห้างเนาะ
สรุปเราได้โชว์ป่ะ
โชว์แล้วโชว์แล้ว
เบอร์อันจะว่าเอาไส้เอากางเกงขากล้วยไส้ที่มือนั่นขึ้นแล้ว
ใจสั่นแล้ว
แต่แต่ที่เห็นไปแบบ
ลงทุนร้อยหนึ่ง ลงทุนหนึ่งร้อยบาท
แม่ไม่ขึ้นดูว่า
อุ้ยทุเรียนน่ากินมากเลย
ถ้ากินก็ช่างไม่ซื้อมาฝาก
เออ
ขอจะแตก
ขอนแก่นมีเยอะกว่าที่จันทร์อีกที่จันทร์
ไม่รู้กูอยากกินของจันทร์
มันไม่มีมีแต่ใบกินไหมล่ะ
คุณ
มันจะไม่มี
มันจะมีที่ไหนเขาก็ซื้อมาจากนี่
เท่าที่
อยู่บ้านปีทะเลียครึ่งต้นแล้วนะให้ครึ่ง
ได้ก็ลงเลยเลยจบหมดแล้ว
ก็ปลูกสิ
ไปซื้อ
ก็ไม่ใช่ปีทะเลียอยู่ที่ไอ้
แทบช็อก
เวล
เกิดอะไรขึ้น
อยู่ที่ไอ้บ้านกรุงเทพไหม
คลิปนี้คลิปนี้นะครับผม
บ้านซ้อนเหรอ
เออ
ก็ปลูกสิ
ปูเครื่อง